ค่ะหญ้าก็บ่อึดดอกซุมื้อนี้ แต่มื้อนี้ยากแหน่จักหน่อย ก็เลยได้ตัดหญ้าให้ มันก็สิอยู่คือคนนี่ละ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ละจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังซี่ละค่ะ มื้อฉุกเฉินเนาะ มื้อน้ำอังเหิงหลายก็อยากตายได้เพิ่น เพิ่นบ่มักน้ำอังแต่ว่าเพิ่นมักดินชุ่ม เบิ่งซ้ำนี่ละมื้อนี้ เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า เฮายากก็พอได้ตัดให้งัวกินค่ะ มื้อนี้มันสายค่ะ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ละจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังซี่ละค่ะ มื้อฉุกเฉินเนาะ มื้อเอาให้กะบ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ข้อยก็มา เอาหญ้าให้งัวค่ะหญ้ากับหญ้าเจ้าของปลูกไว้นี่ละจ้าเป็ดเอาไว้เพื่อมื้อเจ้าของยาก คันมื้อใดเจ้าของบ่ยากกะ เอาไปเลี้ยงหรือไปเอาทางใหม่มาให้ก็ได้หญ้าแพงโกลานี่ละจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังซี่ละค่ะ มื้อฉุกเฉินเนาะ มื้อแปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ละค่ะ เฮายากก็พอได้ตัดให้งัวกินค่ะ มื้อนี้มันสายค่ะ น้ำอังนี่บ่ได้เลยค่ะ จ้าเนาะอัปเดตให้เพื่อนเบิ่งหาบขิงดำใหญ่ๆน่ะนะ งัวหาหกโตเฮ็ดเวียกกว่าสิแล้วเนาะ เอาขนมันขึ้นรถกับพึ่งแล้วค่ะงัวเพิ่นบ่ทันได้กินหญ้า ก็เลยมาตัดหญ้าได้ค่ะหญ้าก็บ่อึดดอกซุมื้อนี้ แต่มื้อนี้ยากแหน่จักหน่อย ก็เลยได้ตัดหญ้าให้หาบขิง ดำใหญ่ๆน่ะนะ งัวหาหกโตเบิ่งซ้ำนี่ละมื้อนี้ เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า แปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ละค่ะ น้ำอังนี่บ่ได้เลยค่ะ ค่ะ เฮ็ดเวียกกว่าสิแล้วเนาะ เอาขนมันขึ้นรถกับพึ่งแล้วค่ะงัวเพิ่นพ่ท่านได้กินหญ้า ก็เลยมาตัดหญ้ามื้อนี้ก็ครึ้มค่ะทำท่าว่าฝนสิตก คิดว่าต้องตกแน่ๆล่ะมื้อนี้ ครึ้มปานนี่ฮ้อนเอาพร้อมค่ะมื้อนี้นะ แปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ล่ะจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังสีละค่ะ มือฉุกเฉินเนาะ มือค่ะ เอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะ มันกะสิหิวคือคนนี่ละ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอกะมา เอาหญ้าให้งัวค่ะหญ้ากะหญ้าเจ้าของปลูกไว้นี่ละจ้าแปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ละค่ะ แปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ละค่ะ วันนี้ก็ครึ้มค่ะทำท่าว่าฝนสิตก ค่ะ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ละจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังสีละค่ะ มือฉุกเฉินเนาะ มือ หญ้านี่ก็บ่ได้มักน้ำปานใดเด้พี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอกะมา เอาหญ้าให้งัวค่ะหญ้ากะหญ้าเจ้าของปลูกไว้นี่ละจ้าเป็ด ตกแท้ๆละมื้อนี้ ฝ้าวหาหญ้าให้งัวค่ะ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ละจ้า ปลูกไว้นี่ละเพื่อว่า เอาไว้จังสีละค่ะ มือฉุกเฉินเนาะ มือมันนี้ก็ครึ้มค่ะทำท่าว่าฝนสิตก เอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะ แต่ว่า ก่อนได้ไปนี่ เอาให้มันกินซะก่อน มันก็หิวเนาะ ฮ้องงาบงาบอยู่ แต่ว่า ก่อนได้ไปนี่ เอาให้มันกินซะก่อน มันก็หิวเนาะ ฮ้องงาบงาบอยู่ น้ำอังนี่บ่ได้เลยค่ะ น้ำอังเหิงหลายก็อยากตายได้เพิ่น เพิ่นบ่มักน้ำอังแต่ว่าเพิ่นมักดินชุ่ม หญ้านี่ก็บ่ได้มักน้ำปานใดเด้พี่น้องแปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ แปลงหญ้าแพงโกลานี่ล่ะจ้า ปลูกไว้นี่ล่ะเพื่อว่า เอาไว้จังซี่ล่ะค่ะมือฉุกเฉินเนาะ มือ เอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะเอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะ คิดว่าต้องตกแน่ๆล่ะมื้อนี้ ครึ้มปานนี่ฮ้อนเอาพร้อมค่ะมื้อนี้นะ มันก็สิอยู่คือคนนี่ละ เอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะเอาให้กะ บ่หลายดอกค่ะ ประมาณ3 หาบกะ อิ่มแล้วค่ะ หาบเข่งอะนะ เฮายาก ก็พอได้ตัดให้งัวกินค่ะ วันนี้มันสายค่ะ แปลงที่เจ้าของปลูกไว้นี่ล่ะค่ะ วันนี้ก็ครึ้มค่ะทำท่าว่าฝนสิตก หาบขิง ดำใหญ่ๆน่ะนะ งัว5-6 ตัว คิดว่าต้องตกแน่ๆล่ะมื้อนี้ ครึ้มปานนี่ฮ้อนเอาพร้อมค่ะมื้อนี้นะ คิดว่าต้องตกแน่ๆล่ะมื้อนี้ ครึ้มปานนี่ฮ้อนเอาพร้อมค่ะมื้อนี้นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ข้อยก็มา เอาหญ้าให้งัวค่ะหญ้ากับหญ้าเจ้าของปลูกไว้นี่ละจ้าเป็ด หญ้านี่ก็บ่ได้มักน้ำปานใดเด้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละมื้อนี้เกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า น้ำอังนี่บ่ได้เลยค่ะ แล้วตอนค่ำๆจังไรไปเลี้ยงอีกค่ะ พุละ แล้วตอนค่ำๆจังไรไปเลี้ยงอีกค่ะ พุละ เฮ็ดเวียกกว่าสิแล้วเนาะ เอาขนมันขึ้นรถกับพึ่งแล้วค่ะงัวเพราะท่านได้กินหญ้า ก็เลยมาตัดหญ้าเอาไว้เพื่อมือเจ้าของยาก คันมือได้เจ้าของบ่ยากกะ